เอาขาขวานี่แหละเตะครับนี่ ซ้ำไปเรื่อยๆครับมาเอาขาเจ็บนี่แหละเตะบอกว่าเจ็บเจ็บจริงไม่จริงไม่รู้ครับ วัดกันแล้วครับตอนนี้เจาะยางครับยกสาม
อ่ารู้สึกว่าจะลงผิดท่าพอพอมันเข้าที่แล้วก็มันแหม เอาต่อยขวาลำตัวครับ เตะขาครับต่อยขวาซ้ายเอาเจอศอกมาครับนี่ครับมีของนะครับสิงห์ปืนใหญ่ จะให้เตะง่ายๆได้ยังไงครับเจอขวาแล้วตีเข่าซ้ายจากเพชรอัศวินครับ กรรมการดอนชัยทาธิแยกออกมา
หมัดขวาครับกระแทกไปครับต่อยครับ เอาครับเดินต่อยคืนไปบ้างครับทางด้านเพชรอัศวินสิงห์ปืนใหญ่เดินสวนแล้วก็เสียบคืนไปครับวงในเคลียร์เคลียร์แล้วก็ยังไม่ยกขึ้นมาครับแยกออกก่อนครับ ลากมาครับกลางเวที
เก็บอาการได้ดีมากครับเพชรอัศวิน ไม่มีอาการให้เห็นเลยครับมาเจาะมาเรื่อยๆครับเตะซ้ายเจาะยางของสิงห์ปืนใหญ่ โอ้มีสะดุ้งเหมือนกันครับแป๊บแป๊บมันมีลูกเสียวนี่ฮะเอาแล้วครับโอ้โห นี่ฮะเก็บอาการได้ดีฮะแต่ฝืนอยู่ครับ เอาต้องเร่งเข้าไปครับ ย้ำเข้าไปจังหวะวงนอกครับ มาเพชรอัศวินเองก็ต้องบังให้ดีแล้วครับ ต้องบังให้ดีครับมาเตะเข้าไป
สาดสูงนะครับต่อยซ้ายแล้วก็เตะพับในครับเตะขาเอาโดนเตะขาคืนเสียหลักไปเองครับสิงห์ปืนใหญ่หวดขาไปทีนึงเอามาสิมาสิมาแลกกันเตะขาดิครับขีดเส้นดวลเตะขาหรือเปล่าเอาแทงเข่าขวาครับเพชรอัศวินเข่าซ้ายโตโตจากสิงห์ปืนใหญ่ครับ เอาละครับแยกออกมาครับดอนชัยชาธิน่าคิดครับ
ถอยมาครับหลุยต่อครับกลางเวทีครับสิงห์ปืนใหญ่ บูอยู่แล้วครับเตะมาสกัดไว้ครับเขี่ยล่างแลกกับหมัดวงในวงในยังไงดีครับโอ้ดูครับจังหวะไล่แขนดีครับทางด้านเพชรอัศวิน
ยกสี่อยู่ครับ เกมของเหมือนเดิมครับเตะมายกบังแล้วก็ถึงตัวครับตีเข่าเหน็บเหน็บ เป็นเกมปะทะครับฟัดเพื่อให้เพชรอัศวินนั้นมียุบมีช็อตครับ ยังไม่สำลิดผลฮะ พี่เลี้ยงชูกำปั้นขึ้นบอกเน้นหมัดด้วยครับเน้นหมัดด้วยอ้าวดูโดนล็อกคอแล้วครับสิงห์ปืนใหญ่
แม่ ชักจะคอหายเหมือนกันครับ อ่า เริ่มที่จะ ภาวะพะวงแล้วนะครับหมัดซ้ายครับ งัดศอกครับฮึดขึ้นมาครับมีอัดฉีดเพียบเลยครับสิงห์ปืนใหญ่เสียบขวาครับเพชรอัศวินเสียบแล้วก็คาไว้
โอ้นี่ครับ จังหวะมีวูบวาบหวาดเสียวเหมือนกันครับเดินต่อครับหมัดกระแทกมาสับศอกก็ไม่โดนครับแต่ถึงตัวแล้วตีครับสิงห์ปืนใหญ่ ตีคืนมาครับเพชรอัศวินครับโอ้แกตีแล้วแกกอดเอาไว้เลยครับ
แต่ตีเสร็จแล้วกอด ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าเก๋าก็พลาดได้ครับ ยังไม่จบครับเน้นหมัด ปืนใหญ่พยายามเน้นหมัดแล้วครับ
ก็เป็นบันทึกสุดท้ายแหละครับ ดูว่าใครจะประเดิมศักราชใหม่ได้อย่างสวยงามครับถีบเอาไว้ครับเพชรอัศวิน ต้องกดดันนะครับสิงห์ปืนใหญ่ครับ ยังมีเรี่ยวแรงพอที่จะกดดันเพชรอัศวินได้หรือเปล่าครับ
ถือว่าโชคดีครับไฟนี้ของสิงห์ปืนใหญ่ไม่ว่าเขาแพ้หรือชนะครับ ถือว่าโชคดีนี่ฮะมาไปแต่ละลำแต่ละเม็ดอาวุธนี้ออกได้มีน้ำหนักเลยทีเดียว แต่ว่าไม่สามารถที่จะ หยุดเพชรอัศวินได้ครับ มา ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะขาเจาะยางลูกต่อยหมัดนี่ฮะ นี่นักชกทีมชาติแล้วครับ ในอดีตนะครับตอนนี้มาเป็นกรรมการมืออาชีพแล้วครับชูมือไปที่มุมแดงครับตามภาพตามสายตาเลยครับผู้ชนะนักมวยมุมแดงเพชรอัศวินเจนี่มวยไทยคืนฟอร์มเก่งต้อนรับพศพศใหม่ได้อย่างสวยงามนะครับวันนี้